สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่หนูฝากพี่ๆกดติดตามช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะและขอขอบคุณพี่ๆที่โทรกันเข้ามานะคะพี่มาค่ะเรามาดูกันที่องค์แรกค่ะพี่ขาอันนี้เป็นรูปหลวงพ่อกวยค่ะพี่แต่หนูไม่ทราบเลยค่ะว่าเป็นเนื้ออะไรค่ะพี่ขานี่ค่ะ หลวงพ่อกวยค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ขา นี่ค่ะ เป็นรูปแกะหลวงพ่อกวยค่ะเป็นแกะมาเป็นรูปหลวงพ่อกวยนะคะพี่ เปิดไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่ขานี่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นกุมารหลวงพ่อกวยค่ะพี่ขอไว้ที่900 บาทนะคะพี่ นี่ค่ะ กุมารหลวงพ่อกวย900 บาทเลยค่ะพี่ขา อันนี้เป็นกะลาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา กะลาไม่รู้ที่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็นพระมเหสวนค่ะพี่พระมเหสวนองค์นี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขานี่ค่ะพี่600 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็น ชินราชค่ะพี่ชินราชอินโดจีนอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่ นี่ค่ะ600 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็น รูปหล่อครึ่งซีกหลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะค่ะขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่ขา นี่ค่ะ ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา นี่ค่ะพี่ไม่รู้ที่ค่ะพี่ ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา สนใจยังไงแอดไลน์มาได้นะคะพี่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะอันนี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงไม่ทราบที่ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่คนละองค์กับ EP ที่แล้วนะคะพี่ขานี่ค่ะ ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ องค์นั้นปิดไปแล้วค่ะพี่คนละองค์กันนะคะนี่ค่ะพี่ขา อันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโบ้ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ นี่ค่ะพี่ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโบ้ยค่ะพี่600 บาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะพี่มาในแบบ เลื่อมกรอบอย่างนี้มาเลยค่ะพี่นี่ค่ะได้มาค่ะพี่เพิ่งได้มาแล้วก็เอามา ลง YouTube เลยค่ะพี่ขา นี่นะคะพี่ นี่ค่ะมันอยู่ในพลาสติกมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะ600 บาทค่ะพี่600 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อกวยเขาขอ600 บาทเหมือนกันค่ะพี่นี่ค่ะ 600 บาทค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ อันนี้ไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ เป็นสิงค่ะพี่นี่ค่ะ600 บาทนะคะพี่ไอ้700 บาทพูดผิดค่ะขอโทษค่ะ700 บาทค่ะพี่องค์นี้700 บาทนะคะพี่ขาสนใจยังไงโทรมาได้นะคะพี่ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ขานี่ค่ะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ดูสภาพค่ะเก่ามากเลยค่ะพี่ นี่ค่ะได้มาสภาพเดิมๆเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็นแหวนพี่รอดค่ะพี่แหวนพี่รอดองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทเหมือนกันค่ะพี่ขา แหวนพี่รอด700 บาทค่ะพี่นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นพระพรหมหลวงปู่ดูค่ะพี่ อันนี้ได้มาใหม่ค่ะคนละองค์กับ EP ก่อนนะคะพี่ขา EP ก่อนปิดไปแล้วค่ะ นี่ค่ะพระพรหมหลวงปู่ดูค่ะพี่ขา600 บาทค่ะพี่ ส่วนอันนี้เป็น ขี้ผึ้ง ตลับขี้ผึ้งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะพี่เพิ่งได้มาใหม่เลยค่ะพี่ขา นี่ค่ะ ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่นี่ค่ะข้างในเป็นอย่างนี้นะคะพี่ นี่ค่ะมีพระ หลายองค์เลยค่ะพี่ขา ได้ไปตลับเดียวก็คุ้มแล้วค่ะพี่ตลับเดียวก็มีพระ8 องค์แล้วค่ะพี่ขา นี่ค่ะ700 บาทเลยค่ะพี่ตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมองค์นี้ค่ะพี่700 บาทกันเลยค่ะ700 บาทค่ะพี่ขามาค่ะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะพี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่700 บาทเลยค่ะพี่ขานี่ค่ะ EP ที่แล้วไม่รู้ว่าเปิดไว้เท่าไหร่แต่ EP นี้ขอ700ค่ะพี่ขา นี่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่มีดหลวงพ่อเดิมค่ะ แป๊บนะคะพี่ นี่ค่ะพี่ขา มีดหลวงพ่อเดิมขอไว้ที่700 บาทเลยค่ะพี่ขา สนใจยังไงก็โทรมาคุยกันได้นะคะพี่ ราคาก็คุยกันได้ค่ะพี่ขา นี่ค่ะพี่ นี่ค่ะ700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทค่ะ มีดหลวงพ่อเดิม อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อกวยค่ะ อันนี้ก็700 บาทค่ะพี่ขา นี่ค่ะพี่ขา700 บาทนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบตะกรุดอันนี้ขอไว้ดอกละ700นะคะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบดอกละ700เลยค่ะพี่ขานี่ค่ะพี่ ตามภาพนะคะพี่นี่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่อันนี้ขอ600แล้วกันค่ะพี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ มีรอยจานด้วยนะคะ พี่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ ส่วนอันนี้เป็นผ้ายันค่ะ แบบนั้นเอาอันนี้ก่อน อันนี้เป็นแผ่นปั๊มหลวงปู่สุขนะคะ พี่นี่ค่ะพี่ นี่ค่ะ ไม่ใช่หลวงพ่อกัน หลวงพ่อกันค่ะพี่ขอโทษนะคะ พูดผิดค่ะพี่ขา นี่ค่ะ วัดไร่ย่าค่ะพี่ขา วัดไร่ญาติ วัดไฟ <laughs> ขอโทษค่ะพี่พูดผิดนะคะ ถ้าหนูขอโทษไปยังไงหนูก็ขอโทษด้วยนะคะพี่ นี่ค่ะ วัดพระญาติค่ะ แผ่นปั๊มหลวงพ่อกันค่ะพี่ อันนี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะคะ พี่ขา ขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ขาที่ค่ะพี่ ถ้าภาพไม่ชัดยังไง พี่โทรมาได้นะคะ พี่เดี๋ยวหนูจะแอดเป็นเพื่อนและหนูจะส่งรูปให้ดูนะคะ พี่นี่ค่ะ เก่ามากเลยค่ะดูค่ะ ดูขอบขอบนะคะพี่เหมือนขึ้นดำๆนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ เก่ามากเลยค่ะ พี่สวยด้วยค่ะ ไม่ใช่เก่าอย่างเดียวนะคะ พี่สวยด้วยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็นผ้ายันค่ะพี่ เป็นผ้ายันหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ขา ผ้ายันหลวงพ่อกวยนี่ค่ะ อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทพอค่ะพี่ นี่ค่ะ ผ้ายันหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ นี่ค่ะ พี่ตามรูปไปนะคะ พี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ ผ้ายันขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขา นี่ค่ะพี่ ส่วนอันนี้เป็น พระปิดตายันยุ่งค่ะพี่ขา นี่ค่ะเพิ่งได้มาใหม่นะคะ คนละองค์กับ EP ที่แล้วนะคะพี่ บอกด้วยนะคะว่ามา EP ไหนคะพี่ นี่ค่ะ ค่ะพี่ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ถ้าเกิดหนูพูดผิดพลาดไปยังไง พูดพระไม่ถูก ยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ พี่ขาค่ะ พี่หนูฝากพี่กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ EP นี้มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ